สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวถังคลุกผสมนะคะ อันนี้เอาไว้ผสมหมักพวกเนื้อหมูหรือเนื้อไก่นะคะ ด้านในถังก็จะมีใบประทะแบบนี้ แล้วก็ด้านล่างนะคะ จะมีเป็นล้อสำหรับเคลื่อนย้ายนะคะ แล้วก็จะมีแผ่นวางภาชนะด้านล่างนะคะ เผื่อลูกค้าเทพวกหมูหรือไก่ลงมานะคะ เดี๋ยวจะทำการเปิดเครื่องให้ดูนะคะอันนี้ลูกค้าสามารถปรับความเร็วรอบในการหมุนของตัวถังได้นะคะ เพราะว่ามีอินเวอร์เตอร์ติดไว้ให้ ตัวถังก็จะหมุนแบบนี้นะคะถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะนำช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะ โอเค เดี๋ยวอันนี้จะไปจัดส่งที่จังหวัดน่านแล้วนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดน่านมากๆนะคะ อ่า เดี๋ยวคลิปนี้จะนำไปจัดส่งแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ